สวัสดีครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่อง 224koihouse นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราไปหาสมาชิกเข้าบ่อกันอีกตัวหนึ่งก็คือเดี๋ยวไปสอยปลาจากบ่อที่บ้านเพื่อน พอดีบ้านเพื่อนผมมันมีปลาเยอะไงจะคัดออกพอดีแล้วเราก็ไม่มีคาราชิด้วย เคยมีตัวหนึ่งแต่ว่าขายออกไปแล้ว ตอนนี้ก็ไม่มีคาราชิเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ไม่ได้ไป ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็เนี่ยฮะ มองหาน้องก่อน น้องอยู่ไหน 2 ตัวที่จะมาเลือกในวันนี้ ค่อยๆตักฮะ เพราะว่าบ่อบ้านเพื่อนอย่างที่บอกฮะ ปลาค่อนข้างแน่น มาแล้วครับ น้องตัวแรกเป็นตัวนี้เป็นคาราชิฮะ คาราชิธรรมดา อีกตัวหนึ่งจะเป็นคาราชิกิรินนะฮะ
ไหนดูปลาหน่อยอย่าเพิ่ง ให้ยกขึ้นมาค่ะ
เนี่ย หนักที่เกียจยก
<laughs>
สีเดียวกับเสื้อเหรอวันนี้มาตีมคาราชิ
เออ เหลืองมาก
แล้วก็เนี่ยฮะแผนกวางยาเพื่อนผม เพื่อความสะดวกในการถ่ายทำและการเลือก จะได้นิ่งๆมาแล้วครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นคาราชิกิรินฮะ คือกิรินก็คือแบบว่าเกล็ดมันจะมี เงาเงาประกายประกายเล็กน้อย แล้วก็วางยาสลบเพื่อให้เขาอยู่นิ่งๆหน่อยนะฮะ พอมาวัดไซส์ดู ไอตัวแรกคาราชิธรรมดาก็ 54 เซนครับผม ส่วนไอ้เจ้าคาราชิกิรินพอวัดแล้วมันก็ ไซส์เท่ากันฮะ 54 เท่ากัน คือมันเป็นปลาขนาดแทบจะเท่ากันเลยอะ หุ่นก็คล้ายกัน ไอ้2ตัวนี้จากที่เห็นคือมันจะผอมๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าเพื่อนผมไม่ค่อยได้ให้อาหารเท่าไหร่ คือไม่ค่อยได้อัดอาหารมันอะ
ตัวเดียวเลยอ่ะ ทำไมต้องเป็นตัวนี้
ไอ้2ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้ทั้งคู่นะฮะ
ตาแดงอ่ะ ตัวนี้ตาแดง
จากการที่ผมจับดู
ตัวนั้นตาธรรมดา
มันก็สากๆ นี่ผมก็เทียบไซส์ว่ามันเท่ากันแค่ไหน คือแทบจะเท่ากันเป๊ะ
ตัวนี้จะหุ่นดีกว่า
ทีนี้ก็ต้องมาดูแล้วว่า
นิดนึง
อยากได้กินลินหรือไม่กินลิน จริงๆก็พยายามดูหุ่นนะ หุ่นมันก็ใกล้เคียงกันมาก เนี่ยฮะ ถ้าดูจากรูป แต่ผมค่อนข้างรู้สึกว่าไอตัว คาราชิธรรมดาหุ่นดีกว่านิดนึงนะ ช่วงไหล่มันดูใหญ่กว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าหัวมันยาวกว่ามั้งนะ คือหุ่นใกล้เคียงมากจริงๆมองไม่ออกเลย ไอ้นี่ที่ชี้คือชี้โหนกฮะ ไอ้โหนกไอ้ตัวธรรมดามันโหนกมันดูสูงกว่า เอาไงดีฮะ พี่ๆเพื่อนๆ ถ้าเป็นพี่ๆเพื่อนๆ เอาตัวไหนดี ดูฮะ ทำเป็นเลงไปงั้นแหละ จริงๆดูไม่ออก มันใกล้เคียงมากของตัวนี้ ถ้าสังเกตดีๆ ไอตัวกินลินมันจะมีแผลช้ำๆเล็กน้อยนะครับ แดงๆ เพื่อนบอกว่าก่อนผมมาดูมันกระโดดออกมาไง มันก็เลยถลอก แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก
มันคือหุ่นเดียวกันปะ มันใกล้เคียงจนแบบว่ากูว่าอย่างนี้อย่างนี้กูก็ดูไม่
ถ้าสังเกตไอตัว คาราชิ ตัวคาราชิธรรมดามันจะตาแดงเห็นไหมฮะ ตามันเป็นสีแดง ไอตัวกิรินตาดำปกติ ยังไงก็ตามฮะ สุดท้ายผมก็เลือกไม่ได้ครับผมว่าเอาตัวไหนดี ถามไอ้นุ่นว่าเอาตัวไหน
ไงนุ่นสนใจตัวไหนตัววิบวับหรือตัวไม่วิบวับ
วิบวับนะ
เอาวิ่งวิ่งหรือไม่วิ่ง
<laughs>
ก็ตามคาดฮะ นุ่นเลือกวิบวับ เพราะว่ามันน่าจะดูแบบเป็นประกายมากกว่า
หุ่นมันก็
ก็นั่นแหละฮะ
ไล่ๆกัน
จัดไป จริงๆไอตัว อีกตัวหนึ่งหุ่นเหมือนจะดีกว่า
ไอ้นุ่นน่าจะชอบวิบวับนะ รูปเอากิรินนะวิบวับนะ แล้วตรงนี้เรา
พอเลือกได้แล้ว แล้วก็เนี่ยฮะอัดออก
ไปแป๊บเดียว
เตรียมตัวเอากลับบ้าน บ้านผมกับบ้านเพื่อนอยู่ห่างกันแค่แป๊บเดียวฮะ ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
เฮีย
นี่ ชิลๆกับบ้านเรา ไปเป็นเด็กปทุมอีกสักตัว วาร์ปกลับมาบ้านแล้วก็เช่นเคยครับ ได้ปลาใหม่มา อย่าเอาลงบ่อเลยนะครับ กักก่อน ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ก็ปรับสภาพน้ำครึ่งชั่วโมง แล้วก็ปล่อยไป พร้อมปล่อยอ่ะ
ปล่อยแล้วนะ
ปล่อยเลย
วันนี้มาทำบุญปล่อยปลา
จะเห็นว่าบ่อกักมันเป็นสีน้ำตาล ก็มันคือด่างทับทิมฮะ ผมแช่ฆ่าเชื้อไว้ แล้วผมไม่ได้ขัดออก อันนี้ผมชี้ให้ดูฮะ ที่มันเป็นแผลถลอก แดงๆเห็นไหมฮะ แล้วก็มีเกล็ดหลุด เพราะว่ามันดันกระโดดออกมากระแทกพื้นก่อนวันที่ผมไม่เอา ก็ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวรักษากันก่อนรอยช้ำ แผนกใส่เกลือ เอาเต็มมือเลย
แค่นี้อ่ะ เราให้มันน้อยๆดิ เราให้มัน ไม่ใส่เกียร์
แล้วก็เดี๋ยวผมก็ใส่ยาเหลือง อันนี้เพื่อนให้มาฮะ เป็นยาเหลือง ผ่านไป4วัน มาดูสภาพ ไอ้พวกรอยแดงไอ้ตรงโหนกมันก็หายไปแล้วนะฮะ เห็นปะ ผิวพรรณดูดีขึ้น ไอ้พวกแดงๆไม่มีแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าสู่กระบวนการกำจัดปรสิตต่อไปฮะอันนี้ก็คือตารางทั้งหมดที่ผมใช้กักนะฮะ รักษาแผลช้ำก่อน แล้วก็วันนี้มากำจัดปรสิตละ คือเริ่มของวันที่5นะฮะ ก็จะมีการเอาน้ำในบ่อเลี้ยงมาปนบ้าง แล้วก็ใส่พาซี่กับกูต้า แล้วก็วันที่9ฮะ ผมจะลองเอาปลาในบ่อเลี้ยงมาปนดู เห็นหลายๆท่านแนะนำให้ทำแบบนี้ก็เลยเดี๋ยวลองทดลองว่า work ไม่ work นี่ผู้โชคดีน้องซันเก้จำได้ปะฮะ ไอตัวนี้ที่เพาะเอง <laughs> ติดตามได้เลยไอตัวนี้ ใครเคยเห็นเขาแล้วบ้าง คลิปแรกสุดของช่องเรา นี่ตอนนั้นยังจิ๋วอยู่เห็นปะ ตอนที่เราไปซื้อปลาซูซุยที่จตุจักรอะ ไอตัวนี้ก็เอาลงไปพร้อมซูซุยจตุจักร อันนี้คือปัจจุบันฮะ ก็ไม่ได้สวยอะไรมากหรอกเพาะเอง แต่ว่ามันก็น่ารักดี เสียดายช่วงข้อหางมันเล็กไปหน่อย ไม่งั้นมันน่าจะไป60ได้ตัวนี้ก่อนเอามาลงก็ปรับสภาพครึ่งชั่วโมงครับผม วันนี้ผมก็จะใส่3ตัว กูต้า พาซี่ มาลาไค มันจะได้ครอบคลุมแล้วก็กว้างขึ้นในการกำจัดปรสิต แล้วก็เข้าสู่วันที่ 16 ฮะ วันเอาลงบ่อใหญ่ นี่ปรับสภาพอยู่ถุงเดียวกัน ไอ้กระรอกก็มาเสนอหน้าขอเข้ากล้องด้วย เป็นมาสคอตของช่องเราฮะ ไอ้กระรอก สมาชิกในบ่อก็มา ด้อมๆมองๆเช่นเคยครับ มีเพื่อนใหม่ อาจจะงงๆ พอปรับสภาพเรียบร้อยก็ปล่อยลงไปเลยฮะ มันก็จะว่ายลงไปก้นบ่อ ถ้าแบบว่ายลงไปก้นบ่อไม่มีปัญหาอะไรก็คือไม่ได้น็อกน้ำ ผ่านไปสักพักก็จะมาว่ายแบบนี้ฮะ คือถ้าน็อกน้ำมันจะแบบ ทุรนทุรายเลยอะ จะสังเกตเห็นได้เลยถ้ามันน็อกน้ำ แล้วเดี๋ยวพอแดดร่ม ผมก็จะใส่ฟอร์มาลีนกับมาลาไคต์บอมบ่อไปทีนึงเพื่อลดความเสี่ยงนะฮะ ก็จริงๆพวกสารเคมีมันก็ไม่ดีหรอกครับ แต่ว่าเราใส่เฉพาะกรณีจำเป็นเฉยๆ เวลาใส่แล้วก็เหมือนเคยครับ อย่าลืมล้นน้ำ เปลี่ยนถ่ายน้ำ ล้างกอง เพื่อทำคุณภาพน้ำให้กลับมา หลังจากผ่านไป 4 วันครับผม อาการโดยรวมก็เนี่ยฮะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร ก็ยังมีแฉลบอยู่นะ แต่ว่าแบบมันแฉลบอยู่ในเกณฑ์ที่แบบไม่ได้น่ากลัว ก็ยังไงก็ภายในอาทิตย์นี้หรือว่า ในเดือนนี้ก็ต้องแบบค่อยๆเฝ้าระวังดูอาการ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนโหดมาก มันอยู่ดีก็หนาวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดเรื่องปัญหาของปรสิตได้ ประกอบกับว่าช่วงนี้ผมก็เอาปลาเข้าๆออกๆด้วย ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องปรสิต บางทีก็อาจจะต้องพึ่งพี่ฟอร์มาลีนสักเล็กน้อย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ หรือว่าเพจ Facebook 224 koihouse ขอบคุณที่รับชมครับผม สำหรับคลิปหน้าตามสัญญาฮะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตลูกปลาซูซุยที่เราเพาะให้ชมกัน ก็ไม่ได้สวยอะไรมากมายเลยฮะ แต่ว่าก็มาดูกันขำๆเนาะ